เอาเลยบิว
เฮ้ยแม่เฮ้ยหยุดหยุดแม่หยุดแม่ แม่ เอ้า แม่ นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
พี่คิดว่าฉันจะฆ่าแม่ตัวเองจริงเหรอ
นี่ยายบิว แกทำอะไรของแกฮะฉันตกอกตกใจหมด
ฉันกับแม่ก็แค่อยากรู้อะว่าพี่เนี่ยจะเป็นห่วงแม่บ้างหรือเปล่า
แล้วไหนแกบอกว่าแม่อยู่โรงพยาบาลไงฮะอยู่ห้อง ICU สรุปนี่แกโกหกฉันเหรอ
พี่แอน ถ้าฉันไม่บอกว่าแม่เข้าโรงพยาบาลอยู่ห้อง ICU อะพี่จะมาปะ แล้วนี่พาใครมาด้วยเนี่ย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฝันเป็นทนายที่คุณแอนจะให้มาจัดการเรื่องมรดกอะค่ะ
อะไรนะ ไอเราก็คิดว่าเป็นห่วงแม่ที่ไหนได้ห่วงมรดกแม่นี่เอง
หุบปากไปเลยนางบิว ไม่วันใดวันหนึ่งอะมรดกของแม่ก็ต้องตกเป็นของแกกับฉันอยู่ดีอะ ไม่สิ ฉันเป็นลูกคนโตฉันต้องได้มรดกก่อน
พี่แอนแม่ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคนอะพี่ไม่คิดจะถามบ้างเหรอว่าแม่เป็นยังไงบ้างอะพี่เอาแต่สนใจเรื่องมรดกเนี่ยนะ
ไม่เอานะลูกแกสองคนจะทะเลาะกันเลยไหนๆก็มากันแล้ว กลับบ้านไปกินข้าวกันดีกว่านะลูกนะ
เดี๋ยวก่อนนะ สรุปว่าแม่เนี่ยไม่ได้ป่วยใกล้ตายจริงๆใช่ไหม
แอนแม่ขอโทษ แม่ก็แค่อยากให้แก มาหาแม่บ้าง แล้วก็มากินข้าวกินปลาด้วยกันก็แค่นั้นเอง
ไม่ได้หรอกแม่ ที่ฉันมาหาแม่เนี่ยฉันคิดว่า มีเรื่องด่วนที่ฉันต้องจัดการอะแต่ว่าแม่เนี่ยมาโกหกฉันแบบเนี้ยฉันกลับดีกว่า
พี่แอนพี่ต้องให้แม่ตายก่อนหรือไงอะ แค่อยู่กินข้าวเองอะทำไมพี่ถึงอยู่กับแม่ไม่ได้อะ
แกก็รู้นี่ ว่าเวลาของฉันเนี่ยเป็นเงินเป็นทองฉันอยู่ไม่ได้หรอก ฉันกลับแหละ
อย่าเพิ่งไปสิแอนอยู่กับแม่ก่อนแอน
ปล่อยเขาไปเถอะแม่
แอน
แม่ มาได้ไงเนี่ย
แม่น่ะนั่งรถบัสมาแล้วแม่น่ะก็ทำกับข้าวของโปรดแกมาด้วยนะ แม่เห็นว่าแกน่ะไม่ค่อยว่างไปกินข้าวกับแม่ที่บ้าน แม่ก็เลยเก็บเงินไปเป็นค่ารถมาหาแกนี่แหละ
แม่ รีบเอาของแม่กลับไปเลยรีบไปเลยเดี๋ยวมีคนมาเห็นไป แม่ แม่รีบกลับไปเลยนะ แล้วก็เอาปิ่นโตของแม่เนี่ยกลับไปด้วย คิดยังไงเนี่ยแม่ฮะนั่งรถ2 ชั่วโมงเพื่อมากินข้าวกับฉันเนี่ยนะ
ก็แม่คิดถึงแกนี่ลูก
แม่ แม่รีบกลับไปเลย ฉันไม่อยากให้คนที่ทำงานเนี่ยมาเห็นแม่ในสภาพแบบเนี้ยไปรีบไป
แต่ว่าแม่อะจะมาค้างกับแกสัก2 คืนนะไม่ได้เหรอ
โอ้ยแม่ไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าผัวฉันรู้ว่าแม่ไปนอนที่บ้านนะโดนด่าตายเลยแม่รีบกลับไปเลยไปไปไป
แต่แม่ไม่มีค่ารถกลับบ้านแล้วอะแม่มีแต่ขามาอย่างเดียว
โอ้ยเห็นไหม ว่าแม่เนี่ยเป็นภาระฉันแค่ไหนเนี่ยไม่ได้บอกให้มาก็ยังมาแล้วพอมาก็กลับเองไม่ได้อีกโอ้ย เอาแม่เอาค่ารถไปเนี่ยกลับเองแล้วกันอะ
โอ้ ค่ารถ100อะมันไม่พอหรอกนะแอน แม่ว่าแกขับรถไปส่งแม่ได้ไหมอะ
โอ๊ยไม่ได้หรอกแม่ฉันต้องทำงาน
งั้นเดี๋ยวแม่นั่งรอแกให้แกเลิกงานก่อนก็ได้
แม่ พูดไม่รู้เรื่องแล้วไงฮะบอกว่าให้กลับไปได้แล้ว ฉันเลิกงานเนี่ยฉันก็อยากพักผ่อนใจคอแม่เนี่ยจะให้ฉันเนี่ยขับรถ2 ชั่วโมงเพื่อไปส่งแม่หรือไง โอ๊ยไม่เอาด้วยหรอก กลับเอง ไปแล้ว
กรุงเทพสุพรรณครับทางนี้เลยครับ อ้าวไปไหนจ๊ะป้า
ซื้อตั๋วไปสุพรรณให้ป้าหน่อยลูก
250 บาทจ้ะ
แต่ป้ามีแค่100 เดียวอะ
เอ้าป้า ตั๋วมัน250 บาทจะมาซื้อได้ไงเรา100 เดียวอะไปไหนก็ไปไปป้าไป ซื้อตั๋ว100 เดียว
จะกลับบ้านได้ไงเนี่ย เงินค่ารถไม่พอ อุ้ย เงินลูกฉัน
สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ แม่ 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 เกิดอะไรขึ้นคะหมอทำไม แม่ถึงเป็นแบบนี้อะ
คนไข้ประสบอุบัติเหตุครับพลเมืองดีที่พาคนไข้มาส่งโรงพยาบาล บอกว่าคนไข้เดินอยู่ข้างทางก่อนจะโดนรถชนนะครับ
เดินอยู่ข้างทางงั้นเหรอคะ แต่ว่าแถวนี้มันกรุงเทพนะคะ แม่ฉันจะมาทำไมที่นี่อะ
บิว
แม่ฟื้นแล้วอะ
แม่ แม่เป็นอะไรไหมจ๊ะ ฉันเป็นห่วงแม่แทบแย่เลยนะ
แอน
พี่แอน พี่พาทนายมาด้วยทำไม
แม่จ๊ะ เดี๋ยวแม่เนี่ยช่วยเซ็นเอกสารยกมรดกให้ฉันทีนะ
เฮ้ย
ตรงนี้จ้ะแม่
พี่แอน แม่อยู่ในความเป็นความตายขนาดเนี้ยพี่ยังห่วงให้แม่เซ็นสมบัติให้พี่อีกเหรอถามจริงพี่รักแม่บ้างปะ
แล้วทำไม มันเสียหายตรงไหนล่ะ ฉันจัดการไว้จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาทีหลังไง
ออกไป
แม่
แม่บอกให้ออกไป
หมอว่าเชิญทุกคนออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้คนไข้พักผ่อนก่อน
ไป
ได้กลับบ้านสักทีนะแม่ แม่อยากกินอะไรไหม เดี๋ยวหนูเนี่ยทำให้กิน เดี๋ยวหนูปิดประตูบ้านก่อนนะแม่
เดี๋ยวก่อนยายบิว
แอน
แม่ รีบเซ็นซะ ฉันไม่ได้มีเวลาว่างมาหาแม่บ่อยๆหรอกนะ
พี่แอนนี่พี่จะบ้าปะแม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลพี่ไม่คิดจะถามแม่สักคำเหรอว่าแม่เป็นยังไงบ้างอะ
แกเงียบไปเลย นี่มันเรื่องระหว่างฉันกับแม่ แม่เอารีบๆเซ็นซะ
แอน แม่โดนรถชนเนาะแกรู้ไหมวันไหน ก็วันที่แม่ทำกับข้าวไปแกนั่นแหละ แต่แกก็ไล่แม่กลับบ้านพร้อมด้วยเงิน100 บาท100 บาทอะยังไม่พอค่ารถกลับบ้านด้วยซ้ำไป แม่ขอให้แกมาส่งแกก็ไม่ยอมมา แม่ก็เลยต้องไปเดินแถวถนนจนโดนรถชนนี่แหละ
โอ๊ย แล้วยังไงอะแม่ ฮะ แม่ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วนี่ เรื่องมันผ่านไปแล้ว แม่จะรื้อฟื้นให้มันเกิดอะไรขึ้นมา ฮะ เอาเป็นว่าฉันขอโทษแม่ก็แล้วกัน แล้วแม่ก็หายโกรธฉันซะ แล้วแม่เนี่ยก็รีบเซ็นซะเอา
แม่เซ็นให้แกไม่ได้หรอก
หมายความว่าไงแม่
ทุกอย่างอ่ะแม่เซ็นให้บิวมันไปหมดแล้ว หมอคะ
ครับ
ช่วยเรื่องพินัยกรรมให้ป้าหน่อยนะ
แต่ว่าหมอไม่ได้เป็นทนายนะครับ
หมอก็แค่พิมพ์ว่าทรัพย์สินทั้งหมดนะ ป้ายกให้แก่ลูกสาวคนเล็กก็พอ ที่เหลือนะเดี๋ยวป้าจะเซ็นกำกับเอง
ก็ได้ครับป้า
แม่ แม่ทำแบบนี้ได้ยังไง แม่ยกสมบัติให้นางบิวคนเดียวได้ยังไงอะแม่รักลูกไม่เท่ากันแม่ลำเอียงอะฉันก็เป็นลูกแม่เหมือนกันนะแม่ต้องยกสมบัติให้ฉันด้วยสิฉันไม่ยอมอะ
แม่ก็รักแกสองคนเท่ากันแหละแต่แม่ถามหน่อยแกน่ะเคยรักแม่บ้างไหมหรือว่ารักแต่สมบัติแม่
แม่ฉันก็รักแม่เหมือนกันแต่แม่เนี่ยก็ต้องยกสมบัติให้ฉันด้วยสิ
การกระทำของแกน่ะ มันบอกแม่ทุกอย่างแล้ว แม่ทำถูกแล้ว ใครที่ดูแลแม่แม่ก็ยกให้ ใครที่ไม่ดูแลแม่ก็ไม่สมควรจะได้ บิว พาแม่เข้าบ้านลูก
จ้ะแม่
แม่ แม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ออกไป
อะไรเนี่ยแม่
แอนออกไป
แม่ทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะแม่บิวเปิดประตูบิวบอกให้เปิดประตูไงนางบิว แม่
นี่โทรศัพท์คุณไปไหนทำไมผมโทรไปคุณไม่รับ
ฉันไม่รู้ค่ะ
อย่าคิดมาตกติดกับผมนะผมไม่ชอบ
เฮ้ย มือถือใคร เฮ้ย
เอามือถือมา ฉันบอกให้เอามือถือขึ้นมาไง
เฮ้ย ไม่ มือถือเครื่องนี้เป็นของผู้หญิงคนนี้แล้วเขามาขอความช่วยเหลือจากผม คุณทำร้ายเธอใช่ไหม
งั้นเหรองั้นแกก็เรียกรปภมาดิแกกล้าเรียกไหมล่ะถ้าแกไม่กล้าฉันเรียกเองรปภครับรปภครับช่วยด้วยครับรปภรปภช่วยผมด้วยครับ ช่วยด้วยครับรปภ
มีเรื่องอะไรกันครับ
ผู้ชายคนนี้ครับผมขโมยมือถือผมไปอ่ะ
ผมเปล่านะครับผมไม่ได้ขโมยเลยนะครับ
ผมขอดูมือถือนั่นหน่อยครับ ของคุณจริงด้วย มาขโมยของในที่โจ่งแจ้งแบบนี้เลยเหรอ มานี่เลย
เฮ้ย โอ๊ย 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 โอ๊ย
ไป
ปล่อยผมนะครับ คุณกำลังเข้าใจผิดแล้วอะ
มีอะไรไปพูดกับตำรวจกันแล้วกัน ฮัลโหลครับ สถานีตำรวจใช่ไหมครับ มานี่คิดจะหนีเหรอ
เอานี่ไป
เฮ้ย
ไปเลย มานี่
เจ็บ ปล่อยโอ๊ย
เข้าไป ไป
เฮ้ย หยุดนะเว้ย เฮ้ย คุณเปิดก่อน เปิดก่อนคุณเปิดประตูลงมาก่อน
คุณเนี่ยโว้ย เรื่องของคุณเนี่ย
เดี๋ยวก่อนคุณลงมาก่อน
ผมบอกว่าอย่ามายุ่งกับผมใส่หัวไป ผมบอกให้ไปไง
เฮ้ยคุณ เฮ้ย คุณตำรวจครับ ช่วยด้วยครับไอ้หมอนี่มันขโมยมือถือผมไปครับ
อะไรของมันวะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับคุณตำรวจนี่แหละครับ
คุณครับ ลงมาจากรถด้วยครับ ผมบอกให้ลงจากรถครับ
มันโกหกครับคุณตำรวจผมไม่ได้เอาอะไรของใครไปทั้งนั้นแหละไม่เชื่อคุณตำรวจค้นตัวผมได้เลยครับ
ลองดูในรถสิครับ
เป็นไปได้ไงครับคุณตำรวจผมไม่ได้ไปนะครับมันใส่ร้ายผมอยู่
ผมขอเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยครับ ไปครับ
เฮ้ย เฮ้ยคุณ
คุณ ช่วยด้วยอ่ะฉันกลัวฉันหายใจไม่ออกอ่ะ
ใจเย็นๆนะครับกระจกยังเปิดอยู่ยังมีอากาศนะครับคุณค่อยๆหายใจนะครับหายใจ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปตามคนมาช่วยนะครับ
ไม่นะฉันกลัว
คุณไม่ต้องกลัวนะครับนี่ผมอยู่นี่กับคุณไงคุณทำใจให้สบายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เอาละครับ คุณชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อบิวค่ะ
ผมชื่อตั้มนะครับ
คุณจะไปไหนอะคุณอย่าทิ้งฉัน คุณ
ผมจะไปหาอะไรมาเปิดกระจกครับ
ไม่เอาอะคุณฉันกลัวคุณอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ
โอเคครับผมจะไม่ทิ้งคุณผมจะอยู่ที่นี่กับคุณครับงั้นลองแบบนี้ดูครับ
คุณทำอะไรอะ
จะกดกระจกลงครับ
เดี๋ยวฉันช่วยนะ คุณ มันไม่ขยับเลยอะ
คุณอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับเดี๋ยวผมไปหาตัวช่วยก่อนเชื่อใจผมนะครับผมไม่ทิ้งคุณแน่นอนเดี๋ยวผมมานะครับ
คุณ
ผมมาแล้วครับ
คุณกลับมาช่วยฉันจริงๆด้วย
ผมบอกแล้วไงครับว่าผมจะไม่ทิ้งคุณ
ผู้ชายคนนี้พยายามช่วยชีวิตฉันทั้งๆที่เราเพิ่งรู้จักกัน คุณ อย่าพยายามเลยมันไม่ได้ผลหรอก
ต้องได้สิ ก่อนฟ้ามืดผมจะช่วยคุณให้ได้ผมสัญญา
คุณ ฉันไม่กล้าอยู่ที่นี่คนเดียวตอนกลางคืนอ่ะ
คุณจะไม่อยู่คนเดียวแน่นอนรอผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมมา
ตั้ม ตั้ม ตั้มอย่าไป ไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่ทิ้งฉันไง ตั้ม
ในรถผมมีไอ้นี่อยู่พอดีเลยเดี๋ยวผมแสดงอะไรให้ดู โอ้ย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  เป็นไงบ้างครับคุณ รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยัง
สามีของฉันเขาก็ชอบเล่นตลกแบบนี้ให้ฉันดูค่ะ
แต่การแสดงครั้งนี้ไม่เหมือนที่คุณเคยดูมาแน่นอนเชื่อผมเพราะว่าใครจะมาแสดงตลกกลางลานจอดรถแบบเราสองคนบ้าง
ฝากหน่อย
เออผมมีนี่ด้วย ทนะ เฮ้ย
ผู้ชายคนนี้ทำให้ฉันยิ้มได้ เขาทำให้ฉันหายกลัวแล้วเขาก็ทำให้ฉันเนี่ยอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป
เป็นอะไรไปคุณ
ที่คุณทำอ่ะมันไม่มีประโยชน์หรอกยังไงฉันก็ออกไปจากรถนี่ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
แต่ในความเฮงซวยเนี่ย มันยังมีเรื่องดีๆอยู่นะครับ คุณนอนพักเอาแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ข้างๆคุณเอง
โอ้ย
เฮ้ย คุณกลับมาได้ยังไงอะ ตำรวจเขาไม่ว่าแล้วเหรอ
ผมก็บอกกับตำรวจว่าเราเป็นผัวเมียกันไงกระทบกระทั่งกันนิดนึงมันก็คงเป็นเรื่องปกติแล้วมั้ง ไอ้หน้าจืดนั่นมันเข้าใจผิดไปเองโคตรเสียเวลาเลยผมว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าเบล
ไม่
เฮ้ยนี่หยุด
โอ๊ย
คุณจะไปไหนอะคิดว่าจะหนีผมรอดเหรอ
โอ๊ย
เฮ้ย
เลย
หยุดแกทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่แก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแกจะบ้าอะไรวะปล่อยนะเว้ย
บิวลงมา
เฮ้ย บิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิ้มลองรสชาติการโดนขังดูบ้างแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
เฮ้ย นี่ก็เย็นแล้ว แกนอนรอในรถไปเลยแล้วกันเดี๋ยวตอนเช้าก็คงมีคนมาช่วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉันนะเว้ยนางบ้าปล่อยดิ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน บิว บิว
ต่อไปนี้ชีวิตของฉัน จะมีผู้ชายคนนี้อยู่เคียงข้าง และฉันก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว